คำแนะนำจากอาจารย์ไพศาลแสนชัย บอกรายชื่อพระที่ดีที่ควรไปกราบไหว้ และการทำบุญอย่างไรให้เห็นผลไวและแรงส่งผลภายในชาตินี้ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ การทำบุญให้เห็นผลไวและแรง และมาชาตินี้ต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง บุญมีหลายขั้น อยากให้ชีวิตประสบความสำเร็จไว ต้องพึ่งพระสงฆ์ที่เป็นพระอริยสงฆ์จริงๆ อย่าไปหาสมมุติสงฆ์ ต้องเป็นพระแท้ๆ ต้องเป็นพระอริยสงฆ์ที่มีฌาน แค่ข้าวปั้นหนึ่ง ไข่ลูกหนึ่ง ปัจจัยบาทสองบาทถวายท่าน ขอพรท่าน แล้วหยาดน้ำลงดิน ขอให้บุญกุศลที่ทำ จงมาส่งผลในวันนี้เดี๋ยวนี้เลย ความสำเร็จจงสำเร็จณบัดนี้เลย พูดแบบ